สวัสดีค่ะ สูตรอาหาร Kookrua วันนี้มีเมนูตับผัดพริกหยวกนะคะ มานำเสนอนะคะ และเคล็ดลับการทำให้ตับหมูนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ตับหมูวันนี้นะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ พริกหยวกค่ะ วิธีการหั่นพริกหยวกนะคะ ขั้นแรกเราก็ผ่าตรงกลางก่อนนะคะ หั่นขั้วทิ้งค่ะ แบ่งออกมานะคะ จากนั้นหั่นแฉลบค่ะ ต้นหอมซอยหั่นท่อนประมาณนี้นะคะ สำหรับเครื่องผัดเรานะคะ วันนี้จะใช้พริกไทยเม็ดนะคะ เพื่อช่วยดับกลิ่นคาวของตับหมูนะคะ ใส่พริกแดงค่ะ สองเม็ดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ด ไม่ต้องใส่พริกแดงก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่จะทานแค่พริกหยวกอย่างเดียวนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ ตักเครื่องผัดของเราออกพักไว้ก่อนค่ะ ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อใช้สำหรับเป็นน้ำล้างครกนะคะ ตักออกใส่ถ้วยไว้ค่ะ มาที่กระทะนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัดค่ะ ใส่เครื่องผัดที่เราโขลกไว้นะคะ ผัดจนกระเทียมส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เหลืองสังเกตที่ปลายตะหลิวอะค่ะ จะหนืดๆนะคะ จากนั้นใส่ตับหมูที่เราหั่นไว้ค่ะ ผัดจนตับหมูใกล้สุกนะคะ สังเกตสีจะเปลี่ยนไปนะคะ ใส่พริกหยวกค่ะ น้ำล้างครกค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สังเกตพริกหยวกจะเริ่มสุกแล้วนะคะ สีที่เปลือกพริกหยวกจะใสขึ้นนะคะ จากนั้นเราใส่ต้นหอมซอยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม ผัดให้หอมสลดเล็กน้อยนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลย ตักใส่จานได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูตับผัดพริกหยวกนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kookrua ทั้งทาง YouTube และ Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ